ยังหยาบอยู่เด้อ
สวัสดีจ้า
เลิศมากเลยอ่ะกล่องใหญ่ชอบมากแบบเนี้ย
ประนอม Channel นะคะ ประนอม Channel เด้อจ้าเอาภาษาบ้านเฮานะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มากินข้าวบ้านพี่สาวจ้ะ
อ๋อที่นี่ไม่ต้องทำแจ่วใช่ไหมครับ
พาคุณยาย พาคุณยายมากินข้าวนอกบ้านจ้า แต่เป็นในบ้าน นี่ค่ะกินข้าวบ้านคุณป้าจุมศรี
ตาถาแม่
แม่เอาป่าเนี่ยมาของแม่เฮา
อาหารกะสิมีนี่แหละจ้ารีวิวตำฮุง
อาหารพื้นๆเฮานี่ล่ะมีไก่ มีไก่กำลังสิบินสองตัว
เอา เอาแล้วแย่งข่อยเว้า
เอ้า เราก็เป็นแขกรับเชิญกับแม่ครับตัวแล้วบอกกับแม่
เออเราเก่งได้เราเห็นป่ะพี่สาวฉันจ้ะ
เห็นไหมคะไก่มันกำลังจะวิ่ง
เจ้าบอแล้วสิเบาก่อนเลย
กำลังจะบิน มากินด้วยกันค่ะมากิน
เคยกินอยู่ว่านกเนี่ย
แล้วมาอัน
ด้วยกันอร่อยนะ
ฮะเคยกินอยู่ว่าตุเจ้าพี่น้องป้องไป
ตกลงจะเว้าไทยหรือเว้าไอ้พักอะไร
เว้าหยังก็เว้าไปโลด
เว้าอะไร
เว้าหยังก็เว้าได้เบิด
พี่น้องอันนี้เอฟ
แม่แต่ว่าตอนเนี่ยอันเป็นอีเดอร์แบบแนวแนว
เอฟที่ข่อยฟังออกเบิดละจ้ะ
เอาผู้เดียวมันตัวเย็น
อ่าเอาเว้ากับเจ้านี่แหละอืม
อ่ะให้แม่เฮาเนี่ย อันนี้ให้แม่เฮากินเนี่ย
รักแม่มากคุณแม่ต้องกินหางมันนะคะ
เอามีแก้วใช่ไหม เอาก็ได้ได้เลย
เขาว่าสันติเขา
อัน เอ็นนังอ้อบ่ติ๊บเข่ามาแน่คือยังเขาทรายเข่าอยู่
แต่ว่าก็ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้นเนี่ยแหละจ้า
สี่ติ๊บผลมาสั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งย่างไปเอา
ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้นจ้ะ
นี่ที่เขา
เขาปุ้นเขาอันนี้นั่น
ข้าวปุ้นกับตำมะฮวง
อืม
ขาดน่ะมันคืออยู่ไกลแท้
ขนมอะไรไม่รู้อ่ะลูกอันนี้
แม่เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
นี่แย้วอันนี้แย้วไปหันเขาสิมานั่งหันเขาอยู่ทอบ
ขออนุญาตนะครับทุกคน
นั่งยอมอยู่
เชิญค่ะแขกเรือหลายจ้ะลูกหลานหลายหลายพุ่นน่ะ แตกแซ่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แม่ถ่ายรูปนิ่งด้วยนะครับแล้วก็ส่งให้ในไลน์หน่อยนะครับตรงกลุ่มนะ
เออขนมมันน้ำตาลแม่เป็นตาแซ่บ
อ้าว
อันนี้
คุณแม่จ้า
<laughs> ยังได้เด็กหน่อย
อาหารบ้านเฮา
เสียบหัวเสียบหัว
นกน้อยทำรังแต่พอตัวแต่ตอนนี้มาอยู่ในจานแล้ว
อันนี้อันนี้เบียร์เอามาจากไหนคะ
ซื้อมาครับซื้อมา
ซื้อมาค่ะ
แซ่บเด้อ
ก๊อฟซื้อมาเหรอ
บ้านประดวง
พี่ยุทธหรือเปล่าถามพี่ยุทธเลยอ่ะ
ยุทธสั่ง
มื้อนี้กินตำบักหุ่งกับเจ็บท้องเด้อค่ะระวังเด้อจ้ากินนกกินหนูนั่นก้าง
ลาบก็มีตัว
พลังหนึ่งมันเท่าไหร่ให้เบ่ง
ลาบที่
สองสี่หกแปดสิบ
แซ่บอย่างเดียวจ้า
ท็อปตัวซื้อเบียร์มาจากบาทท็อป
อืมจุ๋มนี่เหรอเนาะ
กินตำบักหุ่งจ้า
ไม่เราไม่เอาไม่นะ
แม่อ้อมมาแม่อ้อมพอแล้ว
ビール買ったから。
โน้
โอ้ยโย ฮะ
ビール。
เอาให้ไอ้
ไผซื้อเนาะดันนะสั่ง
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปซื้อเออ
แกขึ้นให้
เออขึ้นให้
อ่าซื้อเบียร์มาเพิ่นขึ้นให้ 本当は大丈夫。私たちもサービス欲しいね。彼あのヒロさんだけ払う払うダメでしょ。
ขอจูเอาแค่นี้เอา
悪いでしょ。うんね。
รู้เอาไปให้เขาแกมแล้วนะ
อืม
เอาไปให้เขาผุนเขาแกมเบียร์แกมเรา
ร้านเกยมาก็อย่าจ่ายอย่างเดียวจ้ะ จะเป็นรักสปอร์ตได้พี่น้องเอ้ย คอยกับพ่อไอ้ดีไปน้ำเหล้า
บ้านแดง
ยองลองเลยจะได้กินยัง
นั่งกับตายุทธ
อย่ น้องเอาตัว
เอา
ก็กินตำมะฮุ่งคือเก่าอ่ะพี่น้องอืม
บ่ย่องคนเฮาสิไปย่องคนไผไปละเนาะ มีได้ตำมะฮุงสูน่ะ
ออมแก้มหน่อยด้วยออมมานั่งใช่ไหม
สัวจ้าเอานกหน่อยยังมาอยู่นี่อีกพี่น้อง
แต่ฉันก็อยากอยากตกโทษนะเบ้ง
ลูกหน่อย
ไปเลยไปเลยนะ
ลูกหน่อยลูกเขา
เอานี่ไปด้วยอ่ะ
ทำ
กัวลาบด้วยจ้าแซ่บอ
อุ้ยอันนี้
เธอเธอมียังอ่ะ
ยู่บ่แม่ ฉันจะกินให้ดูค่ะ
เธอแบ่งได้ไหมอ่ะ
นี่นี่เอานี่ไปอ้อมเป็นถาดเลยเนี่ยฉันแบ่งให้แล้วเนี่ย
อ๋อ แนวนี่ก็มีเนาะบ้านเนาะเนาะเจริญเนาะ โอ้ยแม่เราแซ่บ
ใครไม่เจริญอำนาจเจริญค่ะ
แต่พออีแม่เรากิน
ใครไม่เจริญอำนาจเจริญไงแม่
นี่จะตำมะฮุงที่บ่เจริญหวาน
บ้างลงปั๊บ
อำนาจเจริญไง
คุณแม่กินจะหมดแล้วนะจ๊ะไก่นะ
เออทำมาแม่
อ่ะแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่
หวานตำมะฮุงกูได้ตำจู
บ่
อ้อมสั่งอ้อมสั่งเป็นคนตำ
ความตำ
เอาป๋าไปแม่
ขอบพระคุณหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อว่าอยู่ขาดพิเศษ
ขาดยังมั่วนั่นขาดยัง
บ่ขาดหยังก็ไม่เขาจำหูทั้งอายุนะ
ขาดทุกอย่างขาดอะไรรู้ไหมขาดความอร่อยคะ อะไรนะ
ส้มตำไปทางยุทธนาด้วย
ก็นี่ไงแม่พริกเขาก็เยอะอยู่ไง
ถึงบ่
บินนอลี่นอบินนะโมโตคุณให้กันตา
ที่เราสั่งปะปะยาอีอ๋อ
บินโมโตคุณให้กันตา
ปะปะยาอายิ
ออลี่นอบิน
กุสุริมเตรุ โอนากากุสุริวัตชิเซรุงามเตรุโย
เยอะ
ได้เยอะบ่ได้เยอะบ่
ตะโลตะหลา
งานไหนคุณแม่ก็เจริญอาหารจ้ะ
คือบอกเป็นในแม่เจ้าตะโลตะหลาคำเขา
อืม คุณแม่ลูกยูทูบเบอร์คุณแม่พูดเก่งๆเลย น้องแม่น้องเหมือนนี้เขากินลาบสุกกลางเว้นนั่นกินลาบดิบจ้ะ ยังมื้อแลงกินสุกจ้ะ
ยัง
อืม
เนาะ
น้องลันเอาไหมเนี่ย
อืม
ธรรมชาติเราก็พูดถึงธรรมชาติ
โอ้ย พูดบักริ้วมันกระแสละพูดกระแสลูกมันน่ะ
ก็คือว่าไผ่แล้วหัน
จากเนาะ
คนมาเฮือนนี่
จากเด้
คนมาเฮือนนี่มันจับนี่ว่าแต่บักริ้ว
บางริ้วกวนมูนะ
อืมเอาไปได้เพิ่น น่ารับแขกดีได้เพิ่นจ้ะ มีหยังอีก
ถ้าเราแข่งกับครับ
โอ้ขาดนั่นขาดนี่
โอ้แข็ง
ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวก็มันบางใหญ่มันซ่อนเข้าบ้านเฮาพี่น้องอืม
ขาดคำเขาอืม อืม
มันซ่อนเข้าบ้านเฮาจ้า แซ่บหลาย
พี่เรื่องฝา
อืมกินลาบกินลาบ กินลาบพี่น้อง
แนวล่างอยู่ในของน้ำอู
อืมหัวป่า ลูกซีนนี้ยังมาก่อนใหญ่มาเฮือมาแต่พี่น้องเลย
รันหรือริวนะ
กำปั่นเล็กน้อยก็เป็นน้อง
ไอริวซังเรียว
เนาะ ปลากับหัวบางใหญ่นึง
หนูเจ็บไหมคะ
แต่วันซ่อน
หนูอย่าไปแกะที่ล่ะถ้าหนูเจ็บหนูอย่าไปแกะนะลูกนะ
น่ากิน ฉันนี่อิ่ม
มันลอก
อุ้ย หัวปลา ตอนซ่อน
กินแล้วย่ายสู้เจ้านะ
ลูกกินปลาได้หลายเพียงในริ้วน่ะ
หายห่วงเขา
แม่จะทำไว้ทำไมเลยมัน
ในริ้วในร้านกินปลาได้หลายเอาปลาเจ้า
นุ่อุ่น
โอ้ยน้อง
นุ่อุ่นเลย
ของเมงคือว่าปลาไปทั้งปุ่น
มันยำไปถึงเนื้อมันยังคายออก
นี่หยัง
มันยังล่ะ
มันเป็นแน่น่ะสิ
ภูมิภูมิ
ตัวโดดมัน
มาแม่มาแม่
พัด
นั่งลงนี่ก็ได้ลูก
รถระบบอัตโนมัติ
ตัวโดดมันลัด
พูดไปนั่งผู้ชายพูด
พูดไปนั่งน้ำเพลินถูกไป
มานั่งนี่ก็เลยครับ
ไปกินเบียร์แล้วเขาพูด
ขับรถเด้อตัวเจ้า
เออ
นั่ง
นั่งลงนี่ดอก
จานได้ยังนี่อ่ะ
เอาไปน้ำเดียว
อ๋อมันไม่พูดประมาณไผ
นั่นช้อนนี้
อ่ะหนูกินปลาให้แม่หน่อย
อ๋อลงมาเอียดเลยจ้า
เอาเบียร์ไปหาเขา
มีอะไรกัน
โอ้ยเจ้าเบาหยัง
ตียุ่งให้แน่นี่น่ากลัวยุ่งนี่ยุ่งเขาเงื่อนนี่
เอ๊ะ
รูปรอพอรวย
ว่ามันกินก็ตำหงแสบนะเทใส่ถาดเทใส่จานยิบใส่จานก็พี่เบงเนี่ย
เอาตักไปอีกทำไมแม่ตำห้องน้ำ
ตั้งว่าให้ไอ้ภูมิจังหน่อยมั้ย
กินหลายๆ
อืม
อ๋อเพลงเพิ่นคือม่วนแต่เพิ่นมักแน่นบ่
บางแนวนั่นแหละแต่ว่ามันบ่ปากบ่เบา
โอ้
มันไม่แต่แต่แดแต่แดอยู่น่ะ
แล้วก็เต้นน้ำลายที่เรากับแบบสีโยงสินะ
คนละจานจะได้บ่ได้เฮ็ดโทรศัพท์คนละเฮ็ดอย่างหือเป็นภาพใหญ่เก่งเนาะ
เนี่ย
มอลลี่
โอ้เก่ง
หายยัง
ยิ่งหายิ่งไม่หายโดนแอร์ยิ่งไม่หาย
หืม
ยุ่งกัดอยู่บอก
ต้องใจนั่งกินเนี่ยเขาเขาจับ ผู้ชายวะ
ไกลไกล
มันซ่อนหน่อไม้นะพี่น้อง
ไกลบ่
หน่อไม้ไร่จ้ะ สดๆจากสวน เก่ง
มีเซลน้องทำมีเซลสีเหลือง
เอาหยังเอาหยัง
มีเซลจนหลับอยู่เองมา
เออจะเอาหยังไปแล้ว
ก็เรียกว่าเจลอัน เจลจับพวกอย่างอย่างเนาะแต่มันขายเป็นรอคือจังขายในสักอย่างเนาะ
เมื่อคืนเขาก้อยเด็กบ่เข้าไปแถวนี้พุ่ม
ผมกรีดยางอยู่หน้า
บ่โอ้มันคือเป็นคนหูผู้ดีแต่
สาวจะกรีดเนาะ
คือเก่งแต่คะ
บ่เก่งมันก็ต้องใส่ที่เด้อ
รูปหล่อ ขยัน มีไร่สวนยางเป็นของตัวเอง <laughs> ประกาศหาแฟนค่ะแต่แฟน
แฟนก็มันมันลอยมาหากันบ่จักดอกนี่นะ
นี่แฟนมีเหรอบ่มีแฟนเหรอบ่
มีสองแบบค่ะ รูปหล่อขยัน และสุดท้ายก็คือเป็นตุ๊ดค่ะ
<laughs> โอเคเด้อจ้าเบิ่งบ่บ่จ้าเด็กน้อยกวนพุ่นน่ะฟ้าแฝด
ฮะ
ทำไมคะทำไมบูลลี่หรอบูลลี่ แอล จี บี ที คิวหรอ
บ่แหล้วน้ำแข็งอยู่ช่องฟรีซ
ใคร
โอ้โห
ฮัลโหล
คนละหมู่วะ อ๋อนางหยันตะปะแตะแปะอันเด้นั่น โอเคจ้าบ๊ายบาย
โอ้นะ
แอบถ่ายเด้อจ้าพี่น้อง
ห้ามแอบดูนะเดี๋ยว
โอ้ยลูกชิ้นก็บ่เอาพักก็บ่เอา
หลานเขยฉันกินดอกกระเจียวจ้า
เดี๋ยวตาเปลี่ยนนะ
เอาไป
กินดอกกระเจียวกับลาบเด้อพี่น้อง
กินยาก เบียร์นะ
ตัวเจ้าเคยเห็นบ่นี่กำลังอยู่เนี่ย
จิ้มเราบ่เจ้านะ ได้บ่ไก่กินเลยนะ
เบิ่งที่ละเรากินดอกกระเจียวโด
หยุดละ
อายี อายีโด
โอชิ
โอ้ยสิฮอนตัวนี้
เอาเพิ่นกรีดยางบ่ได้ขายแล้วบ่
ยามาโตโกโรเดย これ
จะเป็นแบบนั้น
あยามาเด
กรีดยางได้ขายแล้วติ
ป่าพาหอพา
เดเตรุ โอ้แล้วแสบแล้วว่ะ
แม่พาไป
ตกกะ
ได้กรีดยางขายยางแล้วบ่แม่พุ่ม
อืม
แม่มันได้เงินไกสิพ่อล้านแล้วตัวบักกันเจอา
มื้อนี้รุ่นกันอยู่ว่าสิได้ผู้ละหกล้านสิบสองล้านพุ่นล่ะ
มาถึงป่านนั้นดอกกันถึง
แม่อุ้มใบเจแปนแล้วก็เอาลูกแล้วมานำเด้อค่ะ
คันถึงป่านนั้นมันก็ได้สองร้อยสมัยคือว่ากันไล่อันเด้อเว้ยมันจังสิได้เงินมาหาล้าน
อันนี้แม่อ้อมบายไทยแลนด์จ้ะ
โอ้ยเขาว่าให้ตัวถามมันได้หลาย
อันนั้นแม่ทับบายเสียนะ
นอกคอกหน้ากันแนวนี้ล่ะค่ะ
เบิ่งแต่คนเดียว
อันนอกคอกหน้า
บ้านป่าผาดอยเด้อค่ะ
อ่า
บ้านป่าผาดอยค่ะ
จะอยู่บ้านปามบ่
ติดภูเขาเลยค่ะบ้านเนี่ย
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาก็เห็นภูเขาเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยบ่ว่าบ้านผู้ไทยบ้านเจ้าน่ะบ่โอ
เมียนจ้า เห็นภูเขาเลยค่ะ
้มีแต่ มีแต่ผู้งามๆเนาะ
ทิมที่ถูกเปียกไหมนะ
ใครเด้ตัวเจ้าเป็นผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆเด้ล่ะ
ติดภูเขาเลยค่ะ เปิดหน้าต่างเห็นภูเขาเลยค่ะบ่เห็นหยังหรอกค่ะ
เออ
ไปลูก
เห็นแต่เห็ด
บ่ค่ะบ่รู้ว่าสิเห็นหยังค่ะ เปิดออกก็เห็นภูเขาค่ะ
เขามีแม่พันธุ์งามเขาก็งามตัว
เออแม่พันธุ์งามมาซะ
บอกแม่พันธุ์เขาน่ะ
อันนี้แม่พันธุ์
นี่ล่ะค่ะคุณแม่ อันนี้ค่ะคุณยาย
คุณยายคุณยายชู คุณยายชูก็กินลาบเลยเด้อมื้อนี้
จ่ายสดเลือดเพื่อเลือดงดเชื่อเบื่อทวง
อืม นั่นแหละจ้าชีวิตครอบครัวของอีฉัน
ต้องรีบจ่ายสดนะคะเห็นหน้ายาย
คนไหนไม่สบายครับ
คนนี้
คนนี้เหรอ
คนนี้ล่ะโอเคเด้อจ้ากินข้าวจ้า
ยายแก่แล้ว